วิทยุ มอ.หาดใหญ่ ชวนฟังสังคมแห่งศาสตร์ ร่วมวาดโลกทัศน์ใหม่ไปกับ ชุมชนวิชาการ
สวัสดีท่านผู้ฟัง FM แปดสิบแปด มอ ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับดีเจเป่าพิสชาชาววุฒิกุลค่ะ พบกันที่เก่าเวลาเดิมนะคะ กับรายการชุมชนวิชาการช่วงห้องสมุดวาไรตี้ ทุกสัปดาห์แรกของเดือนและสัปดาห์ที่สาม เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสองนาฬิกา จัดโดยสำนักทรัพยากรการเรียนรู้คุณหญิงหลงอัฏฐกวีสุนทรค่ะ สำหรับสาระน่ารู้ของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมาพบกับช่วงที่หนึ่งค่ะ ช่วงสาระน่ารู้นะคะ วันนี้ค่ะ เป่าก็จะนำสาระน่ารู้แบบกินๆนะคะ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันค่ะ นั่นก็คือเรื่องความสำคัญของพื้นที่ชุ่มน้ำต่อการจัดหาน้ำจืดโลกค่ะ ซึ่งวันที่สองกุมภาพันธ์ของทุกปี จะเป็นวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกค่ะ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองและรำลึกถึงวันที่มีการลงนามอนุสัญญาว่าด้วยพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศ หรืออนุสัญญาแรมซานะคะ ณ เมืองแรมซาประเทศอิหร่าน ในวันที่สองกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ค่ะ ซึ่งหัวข้อหลักของวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกนะคะ ในวันที่สองกุมภาพันธ์ ได้แก่พื้นที่ชุ่มน้ำกับน้ำค่ะเพื่อแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของพื้นที่ชุ่มน้ำในการเป็นแหล่งน้ำจืด รวมถึงกระตุ้นให้เกิดการดำเนินการเพื่อฟื้นฟูและหยุดยั้งการสูญหายของพื้นที่ชุ่มน้ำนั่นเองค่ะ ทุกวันนี้นะคะ โลกของเรานะคะกำลังประสบกับภาวะวิกฤตด้านน้ำจืด ซึ่งคุกคามคุณภาพชีวิตของประชากรโลก เนื่องจากน้ำจืดถูกนำมาใช้เกินกว่าที่ธรรมชาติจะผลิตได้ทันและพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งเป็นระบบนิเวศ น้ำจืด และสิ่งมีชีวิตทุกชนิดต้องพึ่งพิง กำลังถูกทำลายลงค่ะ การรณรงค์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงมุ่งเน้นความสำคัญของพื้นที่ชุ่มน้ำต่อคุณภาพชีวิต และปริมาณของน้ำจืดของโลกค่ะ เนื่องจากน้ำและพื้นที่ชุ่มน้ำมีความเชื่อมโยงเกี่ยวพันกันอย่างแยกไม่ออก ซึ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตความเป็นอยู่และสุขอนามัยของโลกและประชากรค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบทบาทของพื้นที่ชุ่มน้ำกันค่ะ พื้นที่ชุ่มน้ำทั้งที่เป็นแหล่งน้ำจืดและน้ำเค็ม ช่วยค้ำจุนธรรมชาติและมนุษยชาติค่ะ รวมถึงสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม โดยการให้บริการที่หลากหลายค่ะ ประกอบด้วย หนึ่ง เป็นแหล่งกักเก็บและผลิตน้ำสะอาดค่ะโดยพื้นที่ชุ่มน้ำเป็นแหล่งผลิตน้ำจืดส่วนใหญ่ของโลก และพื้นที่ชุ่มน้ำยังช่วยกรองมลพิษตามธรรมชาติ และให้น้ำสะอาดที่ดื่มได้อย่างปลอดภัยค่ะ สอง เป็นแหล่งผลิตอาหาร เกษตรกรรมเป็นภาคการผลิตอาหารที่กำลังเติบโตสูงสุด รวมถึงประมงน้ำจืด ซึ่งสามารถผลิตปลาได้ถึง สิบสอง ล้านตันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ และในแต่ละปี นาข้าวสามารถเลี้ยงประชากรโลกได้ถึง สามพันห้าร้อย ล้านคนค่ะ สาม หนุนเศรษฐกิจโลก พื้นที่ชุ่มน้ำ ซึ่งเป็นระบบนิเวศที่มีมูลค่ามากที่สุด ให้การบริการเป็นมูลค่าถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวค่ะ และประชากรกว่า หนึ่งพัน ล้านคน พึ่งพิงพื้นที่ชุ่มน้ำในการหารายได้ สี่ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัย ร้อยละสี่สิบ ของสายพันธุ์ของโลกอาศัยอยู่และขยายพันธุ์ในพื้นที่ชุ่มน้ำในแต่ละปี ปลาสายพันธุ์ใหม่ ราว สองร้อย ชนิด ถูกค้นพบในพื้นที่ชุ่มน้ำที่เป็นน้ำจืดค่ะ และแนวปะการังเป็นที่อยู่อาศัยของสายพันธุ์ต่างๆถึงร้อยละยี่สิบห้า สุดท้าย ห้า ให้ความปลอดภัย พื้นที่ชุ่มน้ำทำหน้าที่ป้องกันน้ำท่วมและพายุฝน ซึ่งพื้นที่แต่ละไร่สามารถดูดซับน้ำท่วมได้ถึง สองจุดห้า ล้านลิตร และพื้นที่ชุ่มน้ำช่วยควบคุมสภาพภูมิอากาศ โดยป่าพรุสามารถเก็บกักคาร์บอนได้เป็นสองเท่าของป่าไม้โลก หนองน้ำเค็ม ป่าโกงกาง และแหล่งหญ้าทะเล ก็ช่วยยึดเกาะคาร์บอนได้ปริมาณมหาศาลเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวทางในการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับมนุษย์และธรรมชาติค่ะ ได้แก่ หนึ่ง หยุดทำลายและเริ่มฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำ สอง ไม่สร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำหรือสูบน้ำใต้ดินมากเกินขอบเขต สาม จัดการกับมลภาวะและทำความสะอาดแหล่งน้ำจืด สี่ เพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำและการใช้ประโยชน์พื้นที่ชุ่มน้ำอย่างชาญฉลาด ห้า บูรณาการน้ำและพื้นที่ชุ่มน้ำไว้ในแผนพัฒนาและการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ สำหรับช่วงที่หนึ่งนะคะ ก็จะขอทิ้งท้ายด้วยคำคมนะคะ เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรและธรรมชาติของโลกของเรานะคะ สิ่งแวดล้อมในวันนี้คือมรดกที่ดีของลูกหลาน ร่วมกันอนุรักษ์พลังงานเพื่อโลกและบ้านของเราค่ะ สำหรับเนื้อหาและสาระดีๆในช่วงที่หนึ่งนะคะ ต้องขอขอบคุณที่มาจากกรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ช่วงที่สอง สัปดาห์นี้มีอะไร สำหรับวันนี้นะคะ ดีเจเป่าจะมาแนะนำทรัพยากรสารสนเทศ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่ะ นั่นก็คือหนังสือคนเราตัดสินใจเพื่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรค่ะ หนังสือเล่มนี้พยายามหาคำตอบให้กับคำถามนี้นะคะ โดยค้นหาหลักแนวคิดทางจิตวิทยา และความจริงที่เกิดขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งแนวคิดการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในโลกปัจจุบันคือ การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในสังคม การที่คนคนหนึ่งตัดสินใจลงมือกระทำบางอย่าง เพื่อสิ่งแวดล้อมนั้น คนคนนั้นต้องมีความคิดที่จะเสียสละบางอย่าง เช่น ความสะดวกสบายเพื่อสังคมส่วนรวม ดังนั้นในทางจิตวิทยาต้องผ่านกระบวนการตัดสินใจ การกระตุ้นผ่านสิ่งเร้า และปัจจัยต่างๆค่ะ เนื้อหาในเล่มนะคะ อ่านเข้าใจง่ายพร้อมภาพการ์ตูนประกอบ ให้กับผู้อ่านได้เพลิดเพลินกับการค้นหาคำตอบที่ว่า คนเราตัดสินใจเพื่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรค่ะ ผู้แต่งก็มาจากกรมทรัพย์กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยทุกท่านนะคะ สามารถค้นหาตัวเล่มได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ แพค ดอท พี เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ ต่อไปมารับฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากหอสมุดคุณหญิงหลงนะคะ การเปิดให้บริการในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้กับท่านผู้ฟังที่เป็นสมาชิกของหอสมุดคุณหญิงหลง ไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา หรือบุคคลภายนอกที่เป็นสมาชิกนะคะ จะสามารถใช้บริการจากหอสมุดคุณหญิงหลงได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง เปิดบริการพื้นที่ตั้งแต่ชั้น สาม ถึงชั้น ห้า สอง เปิดบริการอบรมฐานข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ สาม บริการยืมหนังสือ Book Delivery Service สี่ บริการอินเทอร์เน็ตโซน ห้า บริการหูฟังครั้งละ สาม ชั่วโมง หก บริการยืมระหว่างห้องสมุดค่ะ สำหรับบริการอื่นๆ นอกเหนือจากนี้นะคะ ทุกๆท่านสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของหอสมุด คลิกที่เมนู Service ได้เลยค่ะ สำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ต่อไปนะคะ สำนักทรัพยากรการเรียนรู้คุณหญิงหลง อรรถกวีสุนทรค่ะ ขอเชิญชวนบุคลากรมอนะคะ ที่สนใจเข้าร่วมโครงการพัฒนา Self Learning Skill ค่ะ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มศักยภาพพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง พัฒนาทักษะภาษา เพื่อขับเคลื่อนมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ให้มีมาตรฐานการเรียนรู้ในระดับสากล และเป็นที่ยอมรับในวงการวิชาการในระดับนานาชาติค่ะ จะมี สอง หลักสูตรให้เลือกนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง เป็นหลักสูตรการอบรมระยะสั้นแบบออนไลน์ค่ะ สามารถโดยจะต้องสามารถเข้าร่วมได้ตลอดหลักสูตรนะคะ เป็นหลักสูตรภาษาต่างประเทศ โดยมี เงินสนับสนุนนะคะ ทุนละไม่เกิน สามหมื่น บาทค่ะ และ สอง ค่ะ เป็นหลักสูตรปริญญาโทออนไลน์ โดยจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับปริญญาตรีหรือวุฒิที่เทียบได้นะคะ ในระดับเดียวกัน และมีผลการเรียนเฉลี่ยตลอดหลักสูตรการศึกษานะคะ ไม่ต่ำกว่า สองจุดเจ็ดห้า ค่ะ โดยสนับสนุนทุนละไม่เกิน สามแสน บาทค่ะ โดยขณะนี้นะคะเราจะมีกำหนดการรับสมัครค่ะตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และจะพิจารณาการคัดเลือกนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และประกาศผลผู้มีสิทธิ์ได้รับทุนในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยหากท่านผู้ฟังมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ส่วนกลางนะคะ สำนักทรัพยากรการเรียนรู้คุณหญิงหลง อรรถกวีสุนทร อรรถกวีสุนทรค่ะ โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง แปด สอง สาม ห้า สอง หรือคุณปันดาลีนะคะ โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง แปด สอง สาม หก แปด ค่ะ หรือคุณวีนาค่ะ โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง แปด สอง สาม เจ็ด เจ็ด ค่ะ ต่อไปมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ดี เจ Quiz ฟังดีๆมีของแจกประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับของรางวัลนะคะ ก็จะลุ้นรับเป็นกล่องสุ่มสองรางวัลค่ะ โดยผู้โชคดีนะคะ จะสุ่มจากรายชื่อของผู้ที่ตอบคำถามได้ถูกต้องเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือคำถามประจำเดือนนี้ค่ะ วิธีฟื้นฟูภาวะสมองล้านะคะ จงบอกมาสองวิธีค่ะ และวิธีใดที่ท่านชอบมากที่สุดอีกหนึ่งวิธีค่ะ จาก topic นะคะ หก วิธีเอาชนะสมองอ่อนล้านะคะ ที่ เราได้ออกอากาศไปเมื่อต้นเดือนค่ะ แล้วเราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะคะ ทุกวันจันทร์แรกของเดือนนะคะ ผ่าน เฟซบุ๊ก ของหอสมุดคุณหญิงหลงนะคะ แอท ซีลิบ พี เอส ยู หาดใหญ่นะคะ หรือ เป็น ไลน์ แอด ค่ะ เป็น แอท ซีลิบ พี เอส ยู นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เป่าก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ และก็ขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ หากท่านต้องการบริการหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมใดๆเกี่ยวกับข่าวประชาสัมพันธ์ที่ได้เล่าไปข้างต้นนะคะ หรือเป็นบริการของห้องสมุดที่ทุกท่านต้องการใช้นะคะ ก็สามารถสอบถามได้ที่เคาน์เตอร์นะคะ ของสำนักทรัพยากรการเรียนรู้คุณหญิงหลงนะคะ โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง แปด สอง สาม ห้า สอง ค่ะ หรือสามารถเข้ามาดูข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ได้เรื่อยๆตลอดอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ที่ เฟซบุ๊กนะคะ ของสำนักทรัพยากรการเรียนรู้คุณหญิงหลง หรือสามารถแอดไลน์นะคะ มาที่ แอท ซีลิบ พี เอส ยู นะคะ สะกดก็คือเป็น แอทไซน์ นะคะ ซี แอล ไอ บี พี เอส ยู นั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ และพบเจอกันใหม่กับ ดีเจ ท่านอื่นในเดือนหน้านะคะ เดือนถัดไปเป็นเดือนมีนาคมค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวัน และก็อย่าลืมรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ ปลอดภัยจากโควิดค่ะ สวัสดีค่ะ
เข้าร่วมชุมชนวิชาการได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ ที่วิทยุ มอ.หาดใหญ่ FM88 PSUBroadcast